สวัสดีครับกับช่องเดี่ยวเกมเมอร์กันนะครับ ทุกคน หายไปหลายวันกันนะครับ ทุกคนหายไปประมาณสามวันแล้วนะครับ ทุกคน ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่หายไปหลายวัน เพราะว่าใช้เวลาในการสร้างบ้านหลังนี้ โดยการสร้างต้นไม้ด้วยธรรมชาติ เอ้ย เออ ถูกแล้ว วันนี้ผมจะมาพารีวิวบ้านหลังนี้กันนะครับ ทุกคน มีอันนี้ไม่ต้องงงนะคะว่าคืออะไรที่กระโดดสระน้ำกระโดดทีไปเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์กับพระอินทร์เลยนะครับทุกคน เพราะว่าหลังคา หลังคาจุดเดียว จุดนี้จุดเดียวเลย อือหือ นี่ เดี๋ยวผมจะรีวิวนอกบ้านก่อนนะครับทุกคน ข้างนอกบ้านก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน มีทั้งสระน้ำตรงนี้นะครับทุกคน มีต้นไม้รอบๆนะครับทุกคนก็เพราะว่าเพื่อการตกแต่งนะครับทุกคน ไม่รู้ว่ามันมันมีความกว้าง หกสิบสี่คูณหกสิบสี่ หรือเปล่า เพราะว่าผมจะเอาไป ผมจะก๊อป structure นี้ไปไว้ในในโลก overworld แบบปกติครับทุกคน แต่ว่าไม่รู้มันทำได้หรือเปล่า ถ้าทำได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับทุกคน อ่ะ อันนี้ต้นไม้ไผ่สูงมาก ไม่รู้ผมปลูกยังไงมันสูงทั้งที่ว่าผมอ่ะ เออใช้ structure block กั้นไว้แล้ว ไม่รู้ทะลุหรือเปล่า โอ้นึกว่าเห็นชื่อใคร โอ้โห ตกใจ นึกว่าฮีโร่พาย เอ้ย อันนี้เป็นห้อง Enchant นะคะทุกคน ตื่นเช้ามาอาจจะไม่มีแรงนะครับทุกคน เสียงก็อาจจะเป็นแบบเนี้ย ผมก็จะรีวิวในบ้านบ้าง อ่า อันนี้ก็เป็นกล่องนะคะทุกคนเก็บของ โอ้ย โอ้ย อันนี้ไม่ต้องงงนะคะว่าคืออะไร บรรจุโทเทมอย่างเดียวนะครับทุกคน แล้วส่วนในกล่องนี้ เอ๊ะ อือหือ เป็นล้าน ไม่ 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 ไม่ถึงล้านนะครับทุกคน ส่วนอันนี้ก็คือเป็นประตูแบบว่ากระโดดสระว่ายน้ำได้นะครับทุกคน อ่า ทำยังไงมาดูกัน ปึ๊บ อืม แค่นี้เอง <laughs> ผมก็ทำสระว่ายน้ำ แต่เมื่อวานผมทำสระว่ายน้ำอยู่ดีๆ ฟ้าร้อง ถ้าถ้าใคร ถ้าใคร เออแบบว่ารู้เหตุการณ์เมื่อวานก็อาจจะได้นะครับทุกคน ก็อาจจะเข้าใจนะครับว่าเมื่อวานฝนมันตกเนอะ แต่ว่าฟ้าร้องบ้างฟ้าผ่าบ้าง อือหือ สะดุ้งไปหลายที ดุ้ง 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 นี่ อันนี้ก็จะเป็นรั้วราวบันไดนะครับทุกคน ตรงนี้จะเป็น armor stand นะครับทุกคน มีโล่แล้วก็มีชุดเกราะ netherite อ่ะ โอ้โห โอ้โห อันนี้ที่กระโดดสระน้ำนะคะ มันจะมีสาม สามขั้นนะครับทุกคน ขั้นแรกก็คือเป็นขั้นสำหรับเด็กก็ได้นะครับทุกคน อันนี้ ติดอะไร โอ้โห ติดทุก ติดทุกตาเลยอ่ะ เออ ขึ้นยากอยู่นะครับทุกคน ชั้นที่หนึ่งแล้วก็ อุ้ย เงียบ เงียบ แค่เนี้ย ส่วนชั้นที่สองก็จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับทุกคนตรงนี้ อือหือ ขึ้นยากมาก บินสิครับ ชั้นที่สองปุ๊บ อือหือ ตกมาทีก็คือขาหักแน่นอน เพราะตกแต่งไม่ได้ดีที <laughs> ส่วนชั้นสุดท้ายนะเหรอ อาจจะพาไปไปอยู่กับพระอินทร์ก็ได้ ชั้นนี้ ไม่ถึงขั้นพระอินทร์แต่ยังงถึงขั้น เออ อะไรวะ ช่าง อ่ะงั้นก็ขอรีวิวบ้านเป็นเพียงเท่านี้นะครับทุกคน นี่ เนี่ยคือภายนอกนะครับทุกคน ใช้โบนมิลอะไรตกแต่งหมด สุดยอด กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับทุกคน